ไปน้องพากันมาตลาดอากาศค่ะ พี่น้องเบิ่งย่าง เดี๋ยวมาหาซื้อแนวกินแลงค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย มาหาเลาะซื้อแนวกินแลงเบิ่งดู ก็มาจังมาซื้อให้เด็กๆเลย มาไปไปย่าง เบิ่งรถดู จักสิเอาหยังไปกินเนาะค่ะแนวกินหลายหลาย เลาะเบิ่งก่อน พี่น้องเบิ่งหม่ำนี่นะ หม่ำยาย ป้าพี่น้อง มีฮอดเห็ดเพาะแล้วเห็ดเพาะ เห็ดเพาะขายยังไงคะ
ขีดละ70โลละ650กองละ100ค่ะ
พี่น้องกองละ100
ใส่
เห็ดเพาะ ป้าดเห็นนะเห็นไหมพี่น้อง เพาะ กับข้าวหลายหลายค่ะตลาดอากาศมาอีกแล้ว ปลาเอือบ เจ้าประจำค่อยพาออกมาคนจังมาเอา ลงรถแมงใหม่ กองละ50 บาท อันนี้สุ่มปลาดูค่ะ ปลาชะโด พี่น้องมีแต่ปลาแม่น้ำเด้ออากาศเนี่ย ลงรถเป็น ปลาแม่น้ำล้วน นั่นคือปลาพี่น้อง พี่น้อง มีเห็ดผึ่งตับควายด้วยเนาะ อันนี้ขายยังไง โลละ350พี่น้องสั่งก็ออกได้เนี่ย เลาะเบิ่งก่อนข่อยจังสิมาหาซื้อ ไปไปเลาะนำกัน มีเบิด มาคนเดียวคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งปลา อยากได้กุ้งหั้นนะ เบิ่งดู เบิ่งรวด กับปลาเป็นปลา
ปลานางสวยมาก
ปลานาง บ่พลาดค่ะมาอันนั้นปลาหลาย ไปเลาะก่อนค่อยจังเอา ว้าพี่น้อง มีแต่ปลามึงเด้อ มึงเด้ออึ่ง
ปลาหัวแข็ง
ปลา ข้อยบ่กินดอกวะเบิ่งนะพากันเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มึงเด้อพี่น้อง เบิ่ง ไป มันกระเจียวก็ยังยังอยู่ แต่สิเอาหยังไปกินดอกเลาะเบิ่งก่อน น้องมีไฟเด้อ โอ้ คิดอยากกุ้งเต้นผัดคือว่ามีอันบ่มื้อนี้ รสปลาเอือก หวกค่ะพี่น้อง
50 บาท
อันนี้กองเท่าไหร่ค่ะ
50ค่ะ
ว่า
ครึ่งโล120ค่ะ
ไปไอ้หาแนวกินก่อนเดี๋ยวอันนั้นมา
จะเครื่องบ่ ไข่เต็มท้องเลยนะนี่แม่ค่ะ
เบิ่ง ของขึ้นชื่อ กลับมาจังมาน่ะพี่น้องไปหาเบิ่งแนวอันเย็นๆกินก่อนคิดอยาก ฮ้อน คิดอยู่ได้ว่า คิดจะได้กุ้งเต้นผัดมาผัดบ่มีมื้อนี้ เบิ่งก่อนไปหาอันเครื่องดื่มเย็นๆกินก่อนพี่น้อง เบิ่งคุณยายขายหยัง ผักของเรา สิมาเอาปลาทูไปให้น้องแมวเขาอยู่ ปลาทู ขาดบ่ได้ได้มาต้องเอาไปให้แมวเขา อาหารทะเลแห้งอันนี้ค่ะปลาหมกปลาหมึก โอเคเนาะค่ะเนาะแวะมาหาพี่น้องมาแป๊บๆขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องค่ะ